โดยเฉพาะประเด็นสำคัญณเวลานี้กับความพยายามของไทยในการไปเจรจากับสหรัฐเพื่อที่ไทยเราจะไม่โดนภาษีตอบโต้ 36% นะครับถ้าเราไปดูเรื่องของมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรจากไทยไปสหรัฐน้อยมากเลยครับเมื่อเทียบกับการส่งออกสินค้าภาคอุตสาหกรรมจากไทยไปสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยสัดส่วนที่น้อยขนาดนี้จะมาให้เหตุผลเพื่อเป็นการปรับดุลทางการค้าฟังไม่ขึ้นครับขอดูตัวเลขเป๊ะๆเลยครับจากทางกระทรวงพาณิชย์ที่มีการรายงานมาล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับมูลค่าการส่งออกสินค้าของไทยทั้งหมดนะครับไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวเลขกลมๆจะอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านบาทครับแล้วในมูลค่า 1.9 ล้านล้านบาทที่ไทยเราส่งออกไปสหรัฐนั้นปรากฏว่าเป็นมูลค่าของการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมมากถึง 90% บวกๆได้ครับแล้วเป็นมูลค่าของสินค้าเกษตรเพียงแค่ 10% เท่านั้นเพราะฉะนั้นนึกภาพดูว่าการที่ไทยเราเกินดุลกับสหรัฐมหาศาลประมาณสัก 40,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยคือ 1.2 ล้านล้านบาทเนี่ยการเกินดุลเหล่านั้นมันมาจากการที่ไทยเราส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นหลักไม่ใช่สินค้าเกษตรนะครับแล้วยังไม่พอคุณผู้ชมครับการที่ไทยเราส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นหลักเนี่ย ผลพวงที่ตามมาเม็ดเงินเหล่านั้นมันไม่ได้เข้าประเทศไทยทั้งหมดนะครับความหมายคืออะไรเพราะถ้าเรามาจำแนกแจกแจงดูแล้วสินค้าอุตสาหกรรมของไทยที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยหลักๆก็จะมีชิปเซมิคอนดักเตอร์ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ก็จะมีโทรศัพท์อุปกรณ์กึ่งตัวนำหม้อแปลงไฟฟ้ารถยนต์แล้วก็อื่นๆครับซึ่งบรรดาอุตสาหกรรมเหล่านี้ครับคุณผู้ชมนึกภาพตามดูว่าใช่ผู้ประกอบการไทยไหมแน่นอนครับว่าหลักๆตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการบริษัทต่างชาติทั้งนั้นครับที่มาตั้งฐานการผลิตอยู่ในเมืองไทยนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศด้วยแล้วเข้ามาผลิตในเมืองไทยจากนั้นทำการประทับตาว่า Made in Thailand แล้วค่อยส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาประโยชน์ที่ไทยเราจะได้จากกลุ่มนี้หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจ้างงานเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับเขาไม่ได้ค่อยใช้ local content ที่อยู่ในเมืองไทยด้วยฮะหลักๆจะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วมีกรณีที่หนักกว่านั้นอีกคือไม่ได้ตั้งฐานการผลิตไม่ได้ตั้งโรงงานในไทยแต่มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยแล้วผ่านประเทศไทยเพื่อให้ประทับตาว่าเป็น Made in Thailand แล้วค่อยส่งออกไปขายที่สหรัฐอเมริกาครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการเกินดุลของไทยที่มีต่อสหรัฐมูลค่ามหาศาล แทบทั้งหมดหลักๆล้วนมาจากสินค้าภาคอุตสาหกรรมทั้งนั้นฮะในขณะที่การส่งออกของไทยที่เป็นสินค้าเกษตรไปยังสหรัฐมูลค่าน้อยมากดังนั้นหากมีการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่เป็นภาคการเกษตรแล้วดันมาแข่งกับสินค้าเกษตรของไทยเราอีกเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลและมันไม่แฟร์เป็นอย่างมากนะครับเหมือนเป็นการทำโทษเกษตรกรไทยทั้งที่เกษตรกรไทยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยฮะดังนั้นเองนี่คือเหตุผลข้อแรกดูจากตัวเลขปุ๊บบ่งบอกได้เลยว่าที่เราเกินดุลการค้ากับสหรัฐหลักๆล้วนมาจากภาคของการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นถ้าจะไปปรับดุลการค้าเนี่ยลองมองเดี๋ยวได้ไหมลองมองมาที่สินค้าอุตสาหกรรมบ้างได้หรือเปล่าแต่อันนี้เข้าใจได้คุณผู้ชมครับเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะไปเกี่ยวข้องกับบริษัทซึ่งมาจากสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะก็เชื่อได้เหมือนกันครับว่าด้านหนึ่งการส่งออกสินค้าภาคอุตสาหกรรมของไทยไปสหรัฐก็มาจากการผลิตของโรงงานสหรัฐเองที่มาตั้งโรงงานอยู่ในเมืองไทยนี่แหละเพราะฉะนั้นก็มองได้ว่าเขาก็อาจจะไปคุยไปเจรจากับทางด้านของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองเหมือนกันดังนั้นนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันกับภาคการเกษตรของไทย